มาถึงบ้านพักของเรานะครับที่ itoshima ครับ อยู่ติดทะเลนะครับ เดินออกไปเลี้ยวขวานิดเดียวก็เป็นอ่าวเลยนะครับ ขนาดในบ้านนะหุยเชี่ยอย่างเจ๋งพี่ คืนละ แปดพัน บาท แต่สามารถพักได้หลายคนนะครับ เหมาะกับการมากับเพื่อนแบบเป็นแก๊งนะครับ มื้อเย็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกินเองดีกว่า ใครมาเที่ยวที่ fukuoka แล้วอยากออกมาพักนอกเมืองแบบไม่ไกลจาก fukuoka มาก แนะนำเมืองนี้เลยครับ itoshima itoshima เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ ติดริมทะเล อยู่ห่างจาก fukuoka ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง มีชายหาดที่สวยงาม และยังเป็นที่ตั้งของเสาโทริอิสีขาว จุดถ่ายรูปสุดฮิตของนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเซิร์ฟ ปั่นจักรยาน ปีนเขา รวมถึงมีสุดยอดอาหารแห่งฤดูหนาว ซึ่งก็คือหอยนางรมที่จะเปิดเป็นคาคิโกยะ ขายเฉพาะในช่วงฤดูหนาวครับ ทริปนี้ผมอยากมาที่โตชิมะเพื่อรอถ่ายรูปพระอาทิตย์ตก เลยเลือกมาพักที่โตชิมะสองคืนครับ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำบ้านพักติดริมทะเล ที่เราเลือกมาพักกันในครั้งนี้ครับ Rakuten Stay House Itoshima
Don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this.
มาถึงบ้านพักของเรานะครับที่โตชิมะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับหุยมีสองชั้นด้วยพี่แจ๊บโอ้โหข้างบนโคตรหนาว <laughs> พี่ ขนาดในบ้านนะหุยเชี่ยอย่างเจ๋งพี่ เฮ้ยแจ๊บแม่งแม่งเจ๋งมาก
ไหนไหน
นี่ดูดูดู
โอ้โห
เย็ดแค่
คือเป็นชั้นที่คืนนี้เนี่ย
โห
ยังไงคะเนี่ยคืนนี้
คืนนี้เรามีปาร์ตี้ละแล้วเราคิดถึงใครรู้ไหมครับ เราคิดถึงเบนซ์ทาบาเช่กับพี่โน้ตมาก
ใครครับ คุณเบนอามาเช่
โห มาไม่ครบแก๊งไง ดู มีทีวีโห มีโซฟานิ่มๆ
พอเราเข้ามาถึงแล้วค่ะเขาก็จะให้เรามาเช็คอินที่ iPad เขาก็จะมีแบบเหมือนข้อมูลเงี้ยค่ะเราก็เช็ค
อย่างเจ๋งอ่ะ คือไม่ต้องมีพนักงาน อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องสแกนหน้าตัวเองนะครับ เพื่อทำการเช็คอิน
If I could stop the time, don't you know?
พี่นี้คือโซนที่เป็นห้องนอน แล้วมันก็มีเป็นแบบฟูกนอนแบบญี่ปุ่น เดี๋ยวพอเราจะนอนใช่ไหมเราก็เอาฟูกเนี่ยออกมาปูปู นี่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 เบาะรองนอน เฮ้ยแต่บ้านเจ๋งมาก คือแบบมีสองชั้นขึ้นมาปุ๊บ เป็นห้องครัว แล้วก็ถ่ายแบบตอนมืดๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูอีกที นี่ไง นี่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 ที่เปิดไฟตรงนี้ โอ้โห มาหาไปเถอะ คือปกติเวลาเราอยู่เมืองไทยอะไอ้พวกสวิตช์ไฟมันจะอยู่แบบระดับอย่างเงี้ยอ่ะสวยละ อันนี้ เป็นตู้เย็น มีไมโครเวฟ เครื่องครัวแบบ ครบเลยอะพี่ มื้อเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราแค่ไปซื้อวัตถุดิบมา เมื่อกี้เห็นผักบ้านข้างๆที่เขาปลูกอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปขอซื้อผักเขามา แล้วก็ไปซื้อพวกเนื้อพวกอะไรที่มินิมาร์ท เดี๋ยวเรามาทำกินเองดีกว่า โอ้เจ๋งมาก นี่นะครับ บ้านพักของเรา ใครอยากมาแบบนี้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอีกรอบ นี่ เมื่อกี้เราเลยจากชั้นล่างขึ้นมาครับ เราไม่ได้ดู เดี๋ยวนะ ผมพาไปดูห้องน้ำที่เป็นส้วมนะครับ แยกออกมา มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ดีงาม เดี๋ยวผมจะพามาดูสิ่งหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่เจ๋งมาก ปกติแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนที่เบื่อการเปลี่ยนกระดาษทิชชู่หรือกระดาษชำระที่บ้านมากๆนะครับ เวลาที่กระดาษชำระในห้องน้ำเนี่ยเขาหมด เพราะว่ามันต้องดึงแกนออกแล้วมันค่อนข้างลำบากในการที่จะดึงออกมา แต่ดูที่นี่นะครับ อันนี้คือม้วนกระดาษทิชชู่นะครับ ปกติเวลาเราจะเปลี่ยนที่เมืองไทยเนี่ย มันจะต้องดึงแกนอันเนี้ยออก แล้วมันยากมากครับในการที่จะดึงแกนออกมา คือถ้าคนอื่นอาจจะง่ายแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เวลาที่จะดึงแกนอันนี้ออกมา แต่ดูที่นี่นะครับ สมมุติว่า กระดาษทิชชู่ม้วนนี้หมดนะครับ เราก็แค่ เปิดขึ้นและ ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยครับ เราก็สามารถเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ได้แบบง่ายๆ นี่ดู แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เสร็จ โอ้โห สิ่งง่ายๆ แต่เจ๋งมากๆ ทำให้การเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ต่อไปนี้ เป็นเรื่องง่ายเลยครับ เดี๋ยวผมจะซื้อกลับบ้านเลยไอ้ตัวเนี้ย work มาก ญี่ปุ่นนี่แบบว่าเขาละเอียดมากนะครับ ในเรื่องของการคิดเนี่ย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัวให้เรานะครับ แล้วก็มีน้ำยาซักผ้าด้วย เพราะว่าเขามีเครื่องซักผ้าให้เรานะครับ ใครที่มาญี่ปุ่นหลายๆวันนะครับ แล้วก็มาพักบ้านหรือโรงแรมที่มีเครื่องซักผ้าและอบผ้าให้เนี่ยเป็นอะไรที่ work มาก เพราะว่าเราก็จะได้ซักแล้วก็อบแห้งเลย อันนี้ก็คือพวกแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ แล้วก็เป็นที่โกนหนวดนะครับ มีเตรียมไว้ให้เราพร้อม โหสะอาดสะอ้านมากๆ อันนี้ อันนี้คือห้องอาบน้ำครับผม นี่ มี conditioner มีแชมพู มีครีมอาบน้ำนะครับ มีอ่างให้เราได้อาบน้ำ แล้วก็สามารถที่จะแช่น้ำได้ด้วยนะครับ ชั้นล่างอ่ะมีสองห้องนอน ห้องนอนน่ารักมาก ใครเปิดน้ำ
ดูรู้เลยว่าจะแช่น้ำ
เปิดจากข้างบนลงไปเหรอ อ๋อสั่งสั่งสั่งเฮ้ย นี่ความเจ๋งคือสั่งจากข้างบนเปิดอ่างน้ำข้างล่างได้ด้วยไอเราอยู่ข้างล่างก็ตกใจไม่นึกว่าผีหลอกคือละ แปดพัน บาทแต่สามารถพักได้หลายคนนะครับเหมาะกับการมากับเพื่อนแบบเป็นแก๊งนะครับบ้านสวยมากแล้วก็อยู่ติดทะเลนะครับจากตัวบ้านของเราที่เราพักเนี่ยเดินออกไปเลี้ยวขวานิดเดียวก็เป็นอ่าวเลยนะครับมีท่าเรือจอดอยู่ work มากๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะออกไปซื้อวัตถุดิบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำอาหารกินกันแบบง่ายๆครับถึงแล้วครับซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆที่พักของเราดักสโตโมริมีของครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักขนมเครื่องดื่มพวกครีมต่างๆเครื่องสำอางก็มีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อลูกเต๋า สามร้อยสามสิบเยน อันนี้ก็น่าสนใจเนี่ยสามร้อยห้าสิบเยน อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อมันเป็นเหมือนซอสหมักเนื้อเดี๋ยวลองไปแบบว่าผัดผัดดูมัวๆดูเดี๋ยวก็อร่อย อันนี้เป็นอะไรกิมจิกินกิมจิปะกิมจิกับเนื้อ กิมจิผัดเนื้อ เดี๋ยวเราจะลองทำกันดูฮอทดอกครับไส้กรอก เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปอันนึง อยากได้เนยอยากให้เนยก้อนหนึ่งเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ เนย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  เจอเนยแล้ว นี่ครับเนยเดี๋ยวเราจะซื้อไปผัดกับเนื้อ อันนี้เขาเป็นชีสรสต่างๆนะครับชีสเห็ดทัฟเฟิลนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดทัฟเฟิล อันนี้เป็น เอ่ออัลมอนด์ มีหลายอย่างเลยอะ ดูแล้วแบบเด็กๆน่าจะชอบนะครับเป็นชีสเป็นแท่งๆแยกๆ หอมหัวใหญ่ ตอนนี้นะครับเราก็ จะดื่มเบาๆก่อนนะครับ ไม่อยากจะดื่มหนักนะพี่แจ๊บ เดี๋ยวนี้เราดื่มเบาๆกันพอ ขวดเดียววันนี้
ขวดเดียว
เอาแค่ขวดเดียวพอ
จริงก็ไม่อยากกินอะไรเยอะเพราะว่ามันเป็นคืนแรกด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าไปขึ้นภูเขาด้วย
ใช่ ใช่เนี่ยเบาๆขวดเดียวพอ ถ้าขวดนี้แม่งพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนดู อย่างใหญ่คือไม่ต้องไปไหน
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหนทริปเนี้ยไม่ต้องไปไหน
โหแล้วดูอันนี้ดิ ขายเป็นน้ำเปล่าเลย นี่มันคือเหล้านะครับ เดี๋ยวไปดูไวน์ก่อนซื้อไวน์ไปกินกับเนื้อนี่ครับเป็นไวน์ของชิลี สี่ร้อยเก้าสิบแปด เยนเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท คือไวน์โคตรถูกกินเป็นน้ำเปล่าเลยคือราคาเกือบเท่าน้ำเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซื้อกินกับเนื้อมาจ่ายตังค์
ฮะ
ทำเงี้ยเหรอ
ฮะ มันมันอยากเห็นตัวเองเหมือนกันนี่เนี่ย
อีอ่ะ
เป็นตัวแก้ม
ไหนๆเราก็มีครัวแล้ว เราก็จะทำ อาหารกินกันพวกผักต่างๆที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะแบบสดหวานและรสชาติจะดีมากวิธีการปลูกสำคัญคือญี่ปุ่นอ่ะก่อนที่เขาจะปลูกอะไรอ่ะเขาจะแบบบำรุงดินก่อนปรับปรุงดินก่อนเตรียมดินให้แบบดินทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนแล้วเขาค่อยปลูกสิ่งที่ทำให้พืชโตอ่ะมันคือดินไงสมมติทำนาเสร็จปุ๊บเกี่ยวข้าว แล้วเราก็จะทำนาครั้งต่อไปวิธีการของเราคือเผา เผาตอซังข้าวเนี่ยให้ราบไปแล้วก็ไถกบแล้วก็ปลูกข้าวใหม่ซึ่งวิธีการเผาปุ๊บไส้เดือนตายแมลงตายทุกอย่างตายแล้วก็ปลูกใหม่ดินมันก็เสียสุดท้ายถ้าแบบเราหันกลับมาแบบเรื่องของการบำรุงดินน่ะมันน่าจะแบบดีกว่า มาเลยมาเลย ปึ๊บ ไส้กรอก อันนี้ครับ วัตถุดิบที่เราซื้อมาในวันนี้ อันนี้เป็นเนื้อลูกเต๋าครับซื้อมาสามร้อยสามสิบเยนเก้าสิบบาท อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเยนอันนี้น่าจะ feel feel แบบเกือบวากิวแล้วอะแบบเนื้อลายๆซึ่งทั้งหมดเราจะซื้อมาแบบทำง่ายๆคือผัดผัด grill grill เดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนวันนี้
เนี่ยเดาว่าอันนี้เข้าแน่ๆไฟ
ใช่ นี่
ไม่พี่แจ๊บกลัวเอาอย่างอื่นไปผัดไง <laughs> ไม่เข้าเขาเลยแบบ
และ
แน่เลย
เราอะ
และจะอร่อยหรือไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับขวดนี้ขวดเดียวเลยอะ
ฮะ
คือเรามีหน้าที่แค่ทำให้มันสุก อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ขวดนี้ขวดเดียวเลยเพราะว่ามันที่นี่เขาไม่ได้มีเครื่องปรุงให้เราไงเราก็
ซึ่งขวดซึ่งขวดนี้อ่ะมีการเปิดฝาแล้วซึ่งเปิดฝาแล้วแล้วคุณแมนเทผงชูรสลงไปแล้วด้วย
เฮ้ยเปิดแล้ว เฮ้ย
นะฮะของแท้
เอายังไม่ได้เปิด
แล้ว
ใช่แต่ถ้ายังไม่อร่อยถูกใจเรามีนี่ครับ
เล่ กินเลย
น้ำจิ้มเจไข่ ซีฟู้ดนี่ครับเรามีตัวนี้มาให้ ก็
จิ้มอีกทีครับ
จิ้มอันนี้ไปจบทุกอย่างอร่อยหมด มา เราได้เนื้อแล้วได้หอมแล้วอันนี้คือเนยเป็นก้อนเราซื้อแบบนี้มาเพราะว่าถ้ามันเหลือเราก็เอากลับได้
สรุปแกะออกมาเป็นขนอ
<laughs> ถ้าถ้ามันแกะมาเป็นคนอทำไง ปึ๊บ ปึ๊บเนยโหเออ แต่ทรงเหมือนคนอเลยอ่ะ นี่เราใช้ เนยในการผัดนะครับ สองก้อนไปเลยแล้วกัน
You can never sleep in traffic, 'cause living steady panic.
นี่ครับเนยสองก้อนนะครับ
I know 'cause I try.
ใส่เนยลงไปครับ ใส่เนยลงไป หาอุปกรณ์ก่อนนี่ครับผม เนื้อลงไป
What your fans are like. Need me to get your bills paid.
อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้เรื่อง
I guess I'm just too fake for that. So sit down.
เราก็ใส่เข้าไป วับวับวับพอเดี๋ยวเค็ม
Be hurt 'cause you're uneducated. Break down, face it.
ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปครับ ต้องขอโทษคนที่มาดูในช่วงเวลา สามสี่ ทุ่มด้วยนะครับ มันน่ากินมากอะแต่ถ้าเนื้อวัตถุดิบดีอยู่แล้วอะนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว ผมมันน่ากินมากอะทำเอง ชมเอง ภูมิใจเอง อืมโคตรอร่อยอะ
จริงๆอันนี้อันนี้ไม่ปฏิเสธ
บอกเลยหน้าตาดีมาก
ไอ้แมน
See your actions
ทำไมอร่อยทุกอย่างเลยวะ
<laughs> นี่ครับ ใครมาญี่ปุ่นนะครับ คิดอะไรไม่ออกแล้วก็ไม่อยากซื้อพวกเครื่องปรุงเยอะ จบเลยขวดเดียว แล้วเนื้อดีๆ จบเลย นี่ใส่ไปนิดเดียวนะ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม
เอาเหมาะของเนื้อย่าง
กินกับไวน์นะ ไวน์ขวดละอะไรนะร้อยใช่ไหม
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท เฮ้ยไวน์ดีเลยนะ
น่าจะชิ้น
อีกทีเดียวเรียกองุ่นแล้วอะ
จริงๆไวน์ดี ใครนะครับที่คิดว่าการมาใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาอยู่หรือมาเที่ยวเนี่ย แล้วคิดว่าค่าครองชีพเนี่ยมันแพง อาหารการกินทุกอย่างแพง ผมจะบอกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ อย่างเนื้อเนี่ยแพ็คละประมาณหนึ่งร้อยบาท หอมเนี่ยเจ็ดสิบเยนยี่สิบบาท ซึ่งหอมมันใช้ไปแค่ครึ่งเดียวนะ ทุกอย่างเนื้อรวมหอมหัวใหญ่ รวมซอส รวมแก๊ส ผมตีให้จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่คือการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอ่ะมันไม่ได้ลำบากอย่างที่เราคิด คือผมอาจจะเป็นแค่คนในฐานะที่มาเที่ยว ไม่ได้บูลลี่ประเทศไทยนะ แต่ค่าแรงขั้นต่ำเราอ่ะมันค่อนข้างต่ำมาก และมันไม่ balance กับค่าครองชีพที่เราใช้ อันนี้ไม่ไม่การเมืองเลยนะ ทริปนี้อาจจะเป็นทริปที่แบบปิดช่องก็ได้นะ เพราะว่าตอนแรกก็เที่ยวดีๆอยู่
อยากเป็นแฟนคนที่ทำอาหารเก่ง
เอาดีพี่แจ๊บ
ๆทำไงดีวะอยากคืออยากเป็นแฟนแมนอะว่างั้นเถอะต้องทำไงวะ
คิมิโนโตริโกคิมิโนโตริโก
เพราะว่าเย็นแล้ว
อืมอืม
ร้อน
โห
เราจะไม่โกหกกันเพราะเราเป็นเพื่อนกัน
เนื้อมันเป็นเด้งๆว่ะ
เด้งมา
เหมือนลูกชิ้น
เออดีนะแต่มันเป็นเนื้อเนื้อสดเลยนะ
อืม เหมือนหมูยออะเอ้ยลองลองกินดูส่งส่งมาแบบนั้นเฉยเลย
ให้พี่ชิมก่อนเหรอ เดี๋ยวกินแบบร้อนๆได้ไหม
อ่ะเข้าใจยังที่พี่พูด ไม่เหมือนหมูยอเฉยเลย
เนื้อมันเด้งมากอ่ะแต่เป็นเนื้อบดมีความเป็นมันแทรกอะไรเงี้ยให้ช่างภาพของเรา
เนี่ยเนี่ยอยาก
อุ้ย
อ่ะพี่จอย
อืมอยากแบบ อยากเป็นช่างภาพอ่ะ
อืมโอเค
หอมมาซอส ตอนนี้นะครับข้างนอกนะครับพายุหิมะกำลังมาครับผม ดู ทุกคนดูครับ อือหือ แล้วเราจะขับรถออกไปได้ไหมเนี่ย อันนี้เราถ่ายจากชั้นสองของที่บ้านที่เราพักนะครับข้างนอกนี้หิมะกำลังตกหนักมากครับและลมแรงมากด้วย Good morning ครับทุกคนเช้านี้หิมะตกครับข้างนอกบ้านพักของเราไม่ใช่หิมะธรรมดานะครับเป็นพายุหิมะ ลมแรงมากแล้ววันนี้เราก็จะย้ายไปนอนอีกเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่ารถคันน้อยของเราเนี่ย จะวิ่งฝ่าหิมะไปได้หรือเปล่า
เผลอๆสตาร์ทรถมันนี่ไม่รู้ยังไงนะแค่ตอนสตาร์ทนะ
เออรถจะติดวะพี่
ได้แหละ
แต่มันล้อมันเล็กมากแล้วเราก็กลัวว่ามันจะลื่นปกติแล้วเวลาหิมะตกแล้วเราเช่ารถขับเนี่ยเราต้องแจ้งเขานะครับเขาจะมีเป็นโซ่ที่เอาไว้ใส่กับล้อเพื่อให้ขับในหิมะได้นะครับแต่เนี้ยมันเพิ่งตกมันก็ไม่น่าจะลื่นมากถ้าถนนจะลื่นอ่ะพี่หิมะมันจะต้องแบบหนาจนเป็นชั้นน้ำแข็งประมาณหนึ่ง อันนี้น่าจะพอไปได้หนาวไหมพี่แจ๊บ
ตอนนี้ยัง
<laughs> ตอนนี้ร้อน
แต่ได้ยินเสียงลมจากข้างนอกเนี่ย
ใช่
มีความว่าน่าจะชัวร์แหละว่า
วือมาก
ออกไปเนี่ยจะได้เจออะไรบ้าง
ใช่
โปรแกรมหนึ่งผมรอคอยเลย
ที่ไหนพี่
ลูกพลับ
เอออันเนี้ยก็ไม่มั่นใจว่าสวนมันจะปิดหรือเปล่านะเป็นทางผ่านพี่
วันนี้เราจะไปเรียวกังใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะไปนอนเป็นเรียวกังกันที่
อ่ะ
yufuin พี่
อากาศแบบนี้เหมาะกันแช่น้ำร้อน
ใช่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้ข้างนอกนะครับหนาวมากๆครับแล้วลมก็แรงมากๆด้วยเดี๋ยวผมจะ เดินออกไปนะครับที่ท่าเรือนะครับให้ทุกคนได้ดูว่า ลมมันแรงขนาดไหนดูจากหัวผมดิ ดูดู อ้อยอ้อยหนาวหูมากหนาวหูมาก ทุกคนดูครับ ลมแรงมากครับ โอ้โห ลมแรงแบบสุดๆ อ่าจะปิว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  โอ้ยหนาวมากอ่ะอ้าย อ๋อที่เดินออกมาเนี่ยเพื่อจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าตอนนี้ลมแรงมากแต่หิมะหายไปแล้วหิมะมันมาเป็นพักๆนะครับ อ๋อ หูเนี่ยกระดกเลย หนาวมากอ๋อใครมาช่วงนี้นะครับสุดยอดเตรียมเสื้อกันหนาวกันมาดีๆนะครับ และ Heattech ด้วยผมว่าใส่ Heattech ออกมานะเลยมาเดินแบบนี้ได้ไม่งั้นเดินไม่ได้นะ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น โซนบ้านที่เราพักนะครับเขาก็จะมีหลายหลังนะครับบ้านที่นี่เจ๋งมากพูดหลายรอบมากว่าบ้านที่นี่เจ๋งมากจริงๆนะครับ คือใครที่มาแบบเป็นกลุ่มอ่ะเป็นแก๊งเพื่อนเนี่ยมาพักที่นี่ได้เลย มีครัวมีอะไรให้เราทำอาหารโอ้โหแบบ work มากแล้วบ้านแบบสะอาดมากครับ อ๋อเดี๋ยวเรากำลังจะ เดินเข้าบ้านนะ อ๋อ อ๋อ สุดยอด สุดยอดเลยพี่แจ๊บ ออกไปเดินข้างนอกมา โอ้โห แม่งจะปิวกลับอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่นของเรา
เ
ด้วยความที่มีพายุเข้ารอบนี้เราเลยไม่ได้ออกไปเที่ยวตามแผนที่วางไว้แต่แค่ได้มาพักผ่อนทำอาหารกินกันแบบง่ายๆเดินเล่นรอบที่พักก็ทำให้ตกหลุมรักเมืองนี้ซะแล้วล่ะครับยังไงก็คงจะกลับมาอีกครั้งแน่ๆใครมาเที่ยวแถว itoshima ลองมาพักที่เมืองนี้สักคืนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยทริปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามได้ที่ช่องแมนมณฑลครับ